สวัสดีค่ะป้าหมอมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสี่ นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะวันพฤหัสบดีวันครูนั่นเองก็ขออนุญาตนะคะขอไพ่ชุดครูนะคะอันนี้เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับชุดไพ่ชุดครูชุดแรกนะคะดูแล้วจะขลังนะแต่หน้าไพ่ยังคงสวยงามมากเลยนะคะพี่น้องขาชัดเจนแม่นยำนี่อย่างนี้เลยนะก็ขออนุญาตนะคะในวันนี้ขอครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีนะคะก่อนที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะคะขอทำนายดวงนะคะชุดไพ่ชุดครูให้กับพี่น้องนะคะนี่เห็นไหมนะเริ่มตั้งแต่วันนี้นี่นะคะคือวันที่สิบสี่นะคะสิบสี่สิงหาคมนะคะซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองและก็ในวันนี้ก็จุดธูปนะคะอ่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับเนี่ยนะคะให้กับพี่น้องเพื่อสนใจนะคะนี่นะแล้วก็ดูท้ายคลิปนะคะอ่าว่าตัวเลขจะให้เลขอะไรนั่นเองแต่ถ้าสมมติใครต้องการเช่าบูชานะเพื่อที่จะไปจุดส่วนตัวทำบุญร่วมกันนะคะพี่น้องจ๋าก็สิบเก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นส่งฟรีค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใครต้องการที่จะเข้านะคะกลุ่ม แนวทางเลขนำโชครายวันรอบโลกนะคะมีค่าบำรุงช่อง ทำบุญร่วมกันเหมือนกันนะคะก็เดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะตกวันละเก้าบาทเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะคุ้มเนาะแสนคุ้มนั่นเองนะคะใครต้องการก็เลขก็เข้าอยู่ในทุกวันนะคะอืมทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องค่ะ ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นที่หน้าช่องนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่ได้ติดตามกันมานะคะเป็นหลายหลายหลายปีเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็คิดว่าก็คงยังจะต้องสนับสนุนนะติดตามกันต่อไปนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะมาดูกันเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนบ้างนะเอาละไพ่ชุดครูขึ้นนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะดูว่าจะเหนื่อยนะเรื่องของการงานเหนื่อยไหมคะอืมและสิบไม้เท้าก็คือในเรื่องของภาระงานในเรื่องของกิจการนะคะอ่ายังคงที่จะต้องรับผิดชอบอยู่เนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่าแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะสำหรับสิบไม้เท้านั้นเป็นไพ่งานหรือกิจการที่ดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะใบที่สองนะคะบอกว่าบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นอาจจะมีการเดินทางนะติดต่อประสานงานนะคะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องคะและก็อาจที่จะเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แชทเมนต์ก็คือไพ่เดินทางนั่นเองนะคะเดินทางทำงานนั่นเองรบกับงานนั่นเองเรื่องของการเงินก็ดีค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ค้าขายมีกำไรมีโชคลาภเข้ามาถึงไม่เยอะก็ตามนะคะสำหรับเด็กถือเหรียญนะคะก็มียอดเงินเข้ามาแน่นะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ละค่ะอ่า สุดท้ายแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะยังคงเป็นผู้กำกับอยู่นะคะกำกับงานนะกำกับบริวารดูแลยังคงมีไฟมีพลังอยู่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือเรื่องอารมณ์นะคะอย่าบ้าพลังเนาะเดี๋ยวลูกน้องลูกน้องหนีหมดนะคะพี่น้องคะนะว่าอย่างนั้นนะสำหรับราชินีราชินีเหรียญนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหน นะคะเลขนำโชคนี่ก็บอกว่ามาจากเลขประจำตัวของเราเองส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะสำหรับไพ่ชุดครูนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะสวยงามมากนะมีเงินเข้านะคะพี่น้องคะมีเงินก้อนโตๆละใครที่เครียดเรื่องของการเงินอยู่พี่น้องวันจันทร์อย่าได้เครียดนะขึ้นสิบเหรียญแล้วดวงเปิดในเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินนะคะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือกิจการที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าเกี่ยวกับที่ดินนะคะถือว่าแจ่มมากสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเที่ยวนี้นะใบที่สองนะคะเรื่องยังคงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะนั่นหมายความว่ามีเงินเข้าตลอดล่ะแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามนะคะแต่ก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของการเงินได้และก็ทุกการเดินทางก็มีเม็ดเงินรอพี่น้องวันจันทร์อยู่นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับไพ่อัศวินเหรียญนะคะใบที่สามนะยังคงเป็นเหรียญอยู่นะคะก็คือเจ็ดเหรียญคิดวิธีการหาเงินก็ลงมือหาได้เลยอย่ารอนะคะพี่น้องคะเพราะว่ามีเม็ดเงินกองอยู่จริงๆนะคะอ่ามองว่าวิธีการนี้นะเราลังเลสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำแล้วเนี่ยมันจะมีเงินไหมมีเงินจริงหรือเปล่าขายของแล้วมันจะมีกำไรไหมสมมุติก็ลงมือทำเลยค่ะนะสำหรับเจ็ดเหรียญมียอดเงินแน่นอนนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ แล้วก็ไพ่ดีสุดเลยนะคะขึ้นกับพี่น้องวันจันทร์นะคะคือ The Star นะคะ The Star นั้นหมายถึงว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก่อนหน้านี้ลงทุนอะไรไว้เนี่ยจะเห็นนะผลแล้วหรือไปถึงดวงดาวทุกเรื่องหรือสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะเห็นผลนะคะทีละอย่างทีละอย่างเข้ามานะคะประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะดวงเริ่มเปิดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่เจ็ดค่ะหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารนะคะราชินีขึ้น Empress นะคะเป็นไพ่รวยนะเออพี่น้องวันอังคารรวยแล้วนะคะอุดมสมบูรณ์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นงานเงินบริวารก็แล้วแต่นะคะบุตรหลานคนรักนะคะอืมเยี่ยมมากเลยสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเหมือนกันนะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะขึ้นหกไม้เท้านะคะรอข่าวก็จะมีคนส่งข่าวโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการโดยเฉพาะกิจการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายทีมงานดีมากนะคะพี่น้องวันอังคารคะแล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ พลิกปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันอังคารแล้วล่ะค่ะนะคะ คุณจะโชคดีในทุกเรื่องนะโดยเฉพาะทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะพี่น้องคะมีเงินก้อนโตเข้านะในวันพรุ่งนี้โอ้ยเยี่ยมมากเลยสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะดวงเปิดสุดเลยนะคะสุดท้ายแล้วอะไรที่เรารอจังหวะรอโอกาสอยู่ก็ลงมือทำเลยค่ะพี่น้องค่ะอย่ารอนานนะเพราะว่าดวงเปิดสุดแล้วให้พี่น้องลงมือจัดการเลยนะคะมีแผนอะไรอยู่ในหัวล่ะเช่นขยับขยายในส่วนของกิจการงานเหรอหรืออย่างไรเนี่ยก็ลงมือเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะจะสำเร็จแล้วในทุกเรื่องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสามหกหนึ่งศูนย์เก้า สามหกหนึ่งศูนย์เก้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันพุธกลางวันบอกว่าทำงานหนักๆเรื่อยๆนะคะจะกลางเดือนอยู่แล้วนะเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าด้วยความที่เราขยันและก็อดทนนะคะ ลุยๆนี่มันก็จะประสบความสำเร็จไงไม่เหนื่อยเปล่าไงนะคะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะไปแล้วนะคะไปอย่างไม่มีแปลนอย่างเร่งรีบให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์สมมุติว่าจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้มีข้อมูลและเหตุผลให้อารมณ์ดีๆนะคะนี่อย่างนี้มองโลกในแง่ดีไปแล้วพักผ่อนด้วยทำงานด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเออต้องอารมณ์ดีเหมือนกับเดอะฟูเนี่ยนะคะอืมและทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะนี่แต่ยังติดในเรื่องของอารมณ์อยู่นะคะพี่น้องจ๋าถึงแม้ว่าจะมีไฟมีพลังก็ตามนะแต่เรายังคงเป็นเด็กดื้อนะคะยังไม่ได้ดั่งใจกับบริวารประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องปรับนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะจะทำให้เราเสียการได้ถ้าเราเป็นเด็กดื้อหรืออารมณ์ร้อนนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวจ้ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนบอกว่ากลุ้มอกกลุ้มใจเครียดกังวลนะคะหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะวิตกกังวลนี่มากเลยนะคะพี่น้องคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองค่ะนะคะพี่น้องคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังเป็นปัญหาอยู่ กำลังมีความทุกข์อยู่ให้คิด อย่างเดียวก็คือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะให้คิดง่ายๆแบบนี้บ้างนะคะพี่น้องคะนะและมีเรื่องน่ายินดีรอพี่น้องอยู่ในวันพรุ่งนี้มีการฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะฉลองเกี่ยวกับมงคลสมรสก็ได้นะฉลองทำยอดขายถึงก็ได้นะคะพี่น้องคะฉลองกันเป็นทีมนะคะไม่ได้แย่อย่างที่เรากังวลสุดท้ายแล้วป้าหมอจะทำนายแค่เคล็ดนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่หมดเคราะห์นะคะพี่น้องวันวันพุธกลางวันนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนโทษนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอ่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอ่า อย่าวิตกกังวลนะแต่สิ่งที่จะต้องเตือนคือเรื่องสุขภาพนะคะโดยเฉพาะใครที่ไม่ค่อยสบายอยู่เนี่ยนะคะนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอไปหาหมอกินยาเนี่ยประมาณนั้นนะคะโดยเฉพาะกระดูกกระดูกส่วนหลังทั้งแถบเลยนะระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะนะดูว่าสุขภาพไม่ค่อยจะโอเคเอาซะเลยนะคะนะฉะนั้นแล้วใครเป็นแบบนี้อยู่ปรับนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะปรับปรับปรับด่วนเลยไม่งั้นอาการเราจะแย่เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลข เอ่อเป็นตัวเลข ที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งแปดสามศูนย์เก้า หนึ่งแปดสามศูนย์เก้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่าหนึ่งถ้วยนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของอาหารการกินสุขภาพดีขึ้นโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะดีหลายเที่ยวแล้วนะคะนะแล้วก็โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นี่ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนี่ก็ถือว่าดีดีอยู่นะคะแปดเหรียญอีกต่างหากนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงทุนอะไรก็มีเม็ดกำไรเข้ามาและสามารถเก็บเงินได้แล้วนะคะในวันพรุ่งนี้นะนะคะพี่น้องคะเริ่มที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินเก็บเงินได้แล้วนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะใบที่สามบอกว่า The Magician คิดการวางแผนเรื่องอะไรก็ให้ลงมือทำนะคะจะประสบความสำเร็จถ้าเราได้ลงมือทำลางสังหรณ์แม่นๆแล้วก็แม่นเวอร์ในทุกเรื่องนะคะไอเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักย้ำเน้นให้เราคิดบวกๆนะคะพี่น้องนะ สุดท้ายแล้วก็คือยังคงยุ่งงานเป็นปกติงานยังไม่เป็นระบบระเบียบนะคะแถมมีความขัดแย้งกับบริวารด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราบริหารจัดการเข้านะคะพี่น้องคะไม่เกินความสามารถของพี่น้องวันพฤหัสบดีหรอกนะคะพี่น้องคะนะเก่งอยู่แล้วเลขนำโชคมาจากไหนเกิดจากเซนส์ของเรานะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งห้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน วันศุกร์บ้างสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่านะคะสามดาบอ่าสามดาบนั้นเนี่ยบอกว่าอกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่านะคะสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะหมายถึงว่าเราไม่สบายไหมนะหัวใจเป็นยังไงนะความดันไขมันมีไหมนี่ต้องระมัดระวังนะสามดาบเนี่ยนะคะระวังเกี่ยวกับหุ้นส่วนด้วยนะนะคะเห็นไหมบริวารจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันศุกร์นะคะอย่างบอกบอกก็ภาระงานแหละหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวอย่างเงี้ยนะสำหรับห้าดาบเนี่ยนะคะพี่น้องขาระมัดระวังเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้จะคิดจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครเนี่ยบอกว่านอนนิ่งๆไงไหมให้นอนนิ่งๆนะคะพิจารณาดีๆและสุขภาพอ่อนแออ่อนเพลียเนี่ยก็ควรที่จะพักผ่อนพักร่างนะอย่าซนนะคะพี่น้องขานะดูว่ามันจะไม่โอเคเอานะคะสุดท้ายแล้วนะคะดาบทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะปิดบังซ่อนเร้นหรือมีปัญหาอะไรที่เก็บเอาไว้คนเดียวอ่ะถ้าแกะแก้ไม่ไหวเนี่ยนะเราก็จะต้อง เอ่อปรึกษาคนรักคนในครอบครัวให้ช่วยแกะช่วยแก้หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เราวิ่งแกะวิ่งแก้แล้วมันยังไม่ก้าวหน้าเนี่ยก็บอกว่าให้นอนนิ่งๆอ่ะนะคะเดี๋ยวเอ่อเงื่อนเวลาหรือเวลามันจะช่วยแกะช่วยแก้เราเองนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกันเลขนำโชคไม่บอกดีกว่าเราบอกแต่เลขหน้าไพ่มีเลขสามห้าสี่เจ็ด สามห้าสี่เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้าง สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะอ่า อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะ พี่น้องจ๋านั่นหมายความว่าสายเปย์สายเปย์อารมณ์ดีดีนะคะอืมนะคะอ่ารักเด็กๆแน่นะคะ สายเปย์เนี่ยอารมณ์ดีแบบนี้แหละดีแล้วนะคะอ่าแต่ว่ายังคงที่จะเครียดในเรื่องของการเงินนะเออไอ้ต้องใช้เงินแล้วเงินมันมาไม่ทันเนี่ยภาระเยอะเนี่ยนะคะ ปล่อยวางบ้างนะคิดแต่เรื่องเงินประสาทจะจับนะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะป้าหมอก็เหมือนกันตึงเครียดอยู่เนี่ยยังไงแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อยู่ดีแหละนะคะเออขึ้นสติงเนี่ยเราเป็นผู้หญิงเก่งเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวนะนะคะ มีสติปัญญาเป็นเลิศนะเราก็สามารถจะแก้มันได้อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่างานบริวารหรือเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ ส่วนคนในครอบครัวบุตรหลานคนรักก็ยังคงโอเคอยู่ ยังคงที่จะให้ความรักความเมตตาอบอุ่นกับพี่น้องวันเสาร์อยู่นะคะ พี่น้องจ๋าฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์อย่าเครียดนะ เรื่องของการเงิน เดี๋ยวก็มีเงินเข้ามาค่ะ พี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขห้า ห้า แปด หก ห้า ห้า แปด หก ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆ เอาละค่ะ เลขไอ้ไข่วัดเจดีให้สามตัวชัดๆนะ เดี๋ยวคุณป้าหมอบอกให้เนาะมีเลขสี่เจ็ดห้าค่ะสี่เจ็ดห้าค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเฮงๆค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ